โค้ชด่วนเปิดใจหลังเข้ามาคุมทีมไดมอนด์ฟู้ดสวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ นายดนัยศรีวัชระเมธากุลได้เปิดใจกับบทบาทใหม่ในการเข้ามารับงานคุมทัพไดมอนด์ฟู้ดวีซี ลงทำการแข่งขันไดกินวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 16 ฤดูกาล 2020-21 กุนซือทัพสาวไทยลงมารับงานคุมทีมสโมสรเป็นครั้งแรกและเป็นการคุมทีมใหญ่ที่เพิ่งจะพลาดตั๋วเข้ารอบไฟนอลโฟร์เมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างไดมอนด์ฟู้ด แน่นอนว่าเป้าหมายของทีมในปีนี้ก็คือการลุ้นแชมป์ โค้ชด่วนได้เปิดใจกับ SMM Sport กับการเข้ามาคุมงานในครั้งนี้ รวมถึงเผยมุมมองและเป้าหมายของทีมในการแข่งขันซีซั่น 2020-21 โค้ชรู้สึกอย่างไรในการเข้ามาทำทีมไดมอนด์ฟู้ดโค้ชด่วนตอบว่าถือว่าเป็นบทบาทใหม่ที่มีความท้าทายพอสมควร ต้องพยายามเรียนรู้และต้องทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด ตัดสินใจนานไหม ก่อนจะรับตำแหน่งนี้โค้ชด่วนตอบว่าไม่นานครับสาเหตุที่ได้ลงมาคุมทีมในครั้งนี้ เพราะเพียงต้องการเปลี่ยนเป้าหมายเพิ่มความท้าทายรวมถึงจะได้พัฒนานักกีฬาในการเตรียมร่างกายให้มีความสมบูรณ์ อีกทั้งยังช่วงนี้ยังว่างจากงานทีมชาติอีกด้วย ฤดูกาลที่แล้วไดมอนด์ฟู้ดพลาดตั๋วเข้ารอบไฟนอลโฟร์มาฤดูกาลนี้โค้ชกดดันหรือเปล่าที่จะต้องทำทีมไปถึงจุดนั้นให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกโค้ชด่วนตอบว่าปีนี้ค่อนข้างหนักพอสมควรสำหรับทีมเราเองแต่เราไม่ได้กลัวอุปสรรคเหล่านี้สำคัญที่สุดคือการก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมทีมการแข่งขัน เราก็จะทำงานของเราออกมาให้ดีที่สุดในทุกๆด้าน ก่อนหน้านี้โค้ชคิดจะอยากลงมาทำทีมในไทยแลนด์ลีกบ้างไหม โค้ชด่วนตอบว่าจริงๆแล้วไม่ได้คาดหวังที่จะลงมาทำทีมเพราะงานทีมชาติค่อนข้างหนักพอสมควรในเรื่องของการเตรียมทีมเราต้องศึกษาคู่แข่งในประเทศและต่างประเทศรวมถึงศึกษาเทคนิคต่างๆว่าเขาพัฒนามากน้อยแค่ไหนอาศัยวันหยุดของลีกดูถ่ายทอดสดต่างๆเพื่อหาเทคนิคและวิธีการใหม่ๆรวมถึงดูการพัฒนาของนักกีฬาหน้าใหม่อีกด้วย แนวทางของการนำทีมในฤดูกาลนี้ โค้ชด่วนตอบว่าสำหรับไดมอนด์ฟู้ดเราต้องพัฒนาในเรื่องศักยภาพให้สูงขึ้น ภาพรวมของเขาดีอยู่แล้ว เขาจะเติมสิ่งที่ทีมเขาขาดไปให้สมบูรณ์ ปีที่แล้วขาดการเตรียมทีมในรอบ Final Four มันเป็นช่วงที่สำคัญและต่อเนื่อง ในปีนี้เราจะต้องทำการรวมทีมก่อน เพื่อเตรียมตัวร่างกายและทักษะควบคู่กันไปด้วย ตอนนี้ตัวเล่นผู้เล่นต่างชาติในเลกแรกยังไม่มี มีโอกาสที่ทีมจะเสริมในเลก 2 หรือไม่ โค้ชด่วนตอบว่าเรื่องของต่างชาติเราได้มองไว้อยู่ แต่ทั้งนี้เราต้องประเมินสถานการณ์ของทีมด้วยว่ามันไปได้มากน้อยแค่ไหน หัตถยาบำรุงสุขผู้เล่นหน้าใหม่ของทีมพร้อมสำหรับการแข่งขันในเลกแรกหรือยัง โค้ชด่วนตอบว่าตัวของเขายังไม่สมบูรณ์ 100% เขาเองต้องการที่จะลงเล่น แต่เรามองการเตรียมตัวระยะยาว เพื่อให้เขาค่อยๆฟื้นสภาพร่างกาย เขาห่างหายจากเกมไปถึง 2 ปี ถ้าเรารีบร้อนเกินไปจะส่งผลต่อกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการเล่นทำให้เธอเสียโอกาสในตรงนี้ได้ ความคาดหวังของตัวโค้ชเอง และเป้าหมายของทีมในฤดูกาลนี้ โค้ชด่วนตอบว่าเป้าหมายในปีนี้เราขอเป็นอีกหนึ่งทีมที่ลุ้นแชมป์ในปีนี้สำหรับทีมต่างๆที่เจอเรา เราพร้อมที่จะทำการแข่งขันโดยเต็มศักยภาพที่เรามีครับนะครับ อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชด่วนนะครับ ซึ่ง Diamond Food VC จะลงสนามในเกมแรกพบกับ Profect VC ในวันที่ 13 ธันวาคม 2563 นะครับ เวลา 18 นาฬิกาที่อาคารกีฬานิมิบุตร ซึ่งชมการถ่ายทอดสดทาง YouTube นะครับ ช่อง TVA Channel และ SMM Sport นะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ